สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixel เอ็น เอฟ ที กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะทำ quest ตัวนี้นะครับ Mocha Star ก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเก็บรวบรวมของนะครับ เพื่อจะไป craft Mocha Star นั่นเอง โดยที่เริ่มต้นนะครับ เราจะต้องมาที่ชายหาดก่อนนะครับ เดินลงมาจากกลางเมืองนะครับ ลงมาชายหาดเสร็จปุ๊บ เลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะเจอเอ่อเหมือนเป็นบ้านหลังเล็กๆ หลังหนึ่งนะครับ Mocha Star นะครับ แล้วก็เข้ามา แล้วก็มาคุยกับคนนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเดินขึ้นมาคุยกับคนนี้นะครับ Mocha House เอ่อ Mocha Clubhouse นะ เข้ามาตรงนี้แล้วก็คุยกับคนนี้นะครับ ที่ชื่อ เอ่อ น่าจะชื่อยัดหรือเปล่าครับ วาย เอ ที นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้ quest เรามา โดยที่เราจะต้องมา craft Mocha Star ตรงนี้ครับ นี่ เราคลิกเข้ามาเลยนะครับ แล้วเรามาดูว่า Mocha Star ใช้อะไรบ้าง ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเราต้องไปรวบรวมของครับ แน่ เราต้องไปรวบรวมของโดยที่เราคลิกไปเลยครับ ว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้าง อ่ะ เราลอง ลองเข้ามาดูตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้ครับ เราต้องมาเอาแบตเตอรี่ตรงนี้ก่อนนะครับ มาเอาแบตเตอรี่ตรงนี้คลิกเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเราก็มา มา insert แบตเตอรี่โดยที่เราเอาแบตเตอรี่โยนเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่ เสร็จแล้วรอเวลา cooldown แป๊บหนึ่งนะครับ เขาจะให้ของเรามา ซึ่งของตรงนี้เราไป craft ของนะครับ อ่ะ โอเค อย่างนี้เราได้ตัวมาเลย บี ยู นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นส่วนที่เราเอาไป craft ได้นะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ ของผมก็ยังขาด อ่ะ ขอ ขออีกทีนึงนะ ขอ ขอทวนอีกทีนึงนะครับ ของผมจะมี ดี เอ็ม นะครับ ซี เอ็น ซี เอ็กซ์ บี ยู มีแล้วนะ แล้วก็ เอ เอ็น ใช่ไหมครับ อ่ะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมรวบรวมของได้และ เอ เอ็น คราวนี้เรามาดูกันบ้างว่า อย่าง เอ เอ็น เราใช้อะไรบ้าง เรามาดู นี่ ประมาณนี้ ใช่ไหมครับ บี ยู อ่ะ เรามีแล้ว ซี เอ็น ใช่ไหมครับ อ่า ซี เอ็กซ์ อ่า ประมาณนี้ ดี เอ็ม อ่า เรามาดู เห็นไหมครับ คราวนี้ผมได้ตามนี้แล้ว ผมก็ไปเก็บรวบรวมของมา แต่ผมยังได้ไม่ครบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ เอ เอ็น อ่า โอเค เดี๋ยวผมคราฟเลย ผมมีของครบละนะครับ ของเนี่ย ตรงเนี้ยผมได้จากตู้ ตู้นี้แหละนะครับ ตู้นี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราได้ไม่ครบ เราก็ไปหาซื้อมาได้บางอย่างนะครับ แต่บางอย่างก็ซื้อไม่ได้นะ อย่างเนี้ย เราซื้อไม่ได้นะ เราต้อง จับเอานะครับอ่ะผม create ไปเลยครับ ใช้เวลา สามสิบ วินาทีนะครับ เพื่อจะได้อักษร หนึ่ง ตัวนะครับ ตอนนี้ที่ผมมีอยู่ก็คือ บี ยู หนึ่ง ตัวนะครับ บี ยู ผมใช้ไหมผมใช้เห็นไหม แล้วเดี๋ยวผมจะได้ เอ เอ็น มาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ เป็น สอง ตัวละ ผมขาดอีก สอง ตัวครับ ดี เอ็ม ซี เอ็น แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ครับ อ่า เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะ ดี เอ็ม ซี เอ็น ซี เอ็กซ์ อันไหนที่ง่ายหน่อย อันนี้เสร็จแล้ว โอเค เก็บรวบรวมได้แล้วนะครับ ซี เอ็น ซี เอ็น น่าจะไม่ยากใช่ไหมครับ น่าจะไม่ยาก ซี เอ็กซ์ อ่า แต่อย่างพวกเนี้ยนะครับ เราจะต้องไปหามาใช่ไหมครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตรวบรวมของก่อน แต่อย่างเงี้ยนะครับ ตัวเนี้ยผมไปซื้อได้ใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปไว้นิดนึงก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีหลายไอเทมเนาะ เดี๋ยวจะจำไม่ได้ว่าเราจะต้องไปซื้ออะไรมาบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตชี้ไปตรงนี้ด้วยนะครับ จะได้เห็นชื่อนะครับ บางอย่างไม่มีขายเนาะนะครับ เราต้องทำเอาเอง อ่ะ ขออนุญาตไปที่เมือง อันนี้ที่ผมอัดคลิปตรงนี้เป็น chapter สอง แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาของการซื้อที่ตลาดจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับ โอเค น่ะ มาแล้ว ผมขออนุญาตเช็คตัวนี้ก่อนนะ ยังพอมีช่องอยู่นะครับ สี่ ช่องนะครับ แต่ว่าจริงๆยังไม่พอหรอก เพราะว่าเราต้องรวบรวมอักษรทั้งหมด อีก สาม ตัวใช่ไหมครับ มันจะไม่พอหรอก คลิปนี้ผมอาจจะตัดคลิปบ้างนะครับ เพื่อให้มันเร็วนะ เพราะไม่งั้นเนี่ย การรวบรวมของจะใช้เวลานานมากเลย คลิปมันจะยาวมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปดูตัวนี้มีขายหรือเปล่า โอเค ตัวนี้มีขายนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใช้ทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ผมดูแป๊บหนึ่ง ใช้ทั้งหมดหนึ่งอัน ใช้ทั้งหมดหนึ่งอัน ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง โอเค อ่า ได้มาละหนึ่งชิ้น อีกอันนึงเป็นซิลค์ตัวนี้นะครับ ใช้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ อ่า เห็นไหม ราคาไม่แพง โอ้โอ้ ผมกดผิด ผมไปซื้อยี่สิบสี่ แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้มัน เอ่อ เอาไว้ส่งของได้นะครับ จริงๆใช้แค่ชิ้นเดียว ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ใช้ตัว Connector Crystal ผมว่าน่าจะไม่มีขายหรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ Connector นี่ไม่มีขายนะครับ ไม่มีขาย ผมขอดูตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่มีขายไหม ไม่มีขายนะครับ แบตเตอรี่เราจะเก็บได้ ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ได้ทั้งหมด เก้า ชิ้นเนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่ Mocha House อีกทีหนึ่งก่อนละกันเนาะ โอเค อ่ะ ขออนุญาตตัดคลิปนิดนึงนะครับ โอเค เมื่อสักครู่ผมตัดคลิปมานะครับ ช่วงของการเดินคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ ผมตัดมาแล้วก็เมื่อสักครู่มาจับที่ตู้นี้นะครับ มาจับของที่ตู้นี้ปรากฏว่าก็ได้ตัวนี้ที่ต้องการพอดีนะครับ ก็คือ Connector Crystal นะครับ ผมขออนุญาตมาแลกตรงนี้เลยนะครับ จะได้ของเนาะ เมื่อสักครู่นะครับ เราต้องการตัว ซี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ อ่า เช็คอีกทีนึง ซี เอ็กซ์ ที่เราต้องการนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ เรามีสองตัวแล้วนะครับ เราขาดตัวนี้ ซี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาผสมตรงนี้ได้เลยนะครับ Click to Chemistry นะครับ ไปเลยครับ ตัว ซี เอ็กซ์ นะครับ นี่เรามีของครบแล้ว ก็คลิกเข้าไป สามสิบ วินาทีด้วยกันนะครับ คราวนี้ถัดไปเราต้องการตัวไหนเอ่ย เรามาดูอีกทีหนึ่งทวนก่อนนะครับ เราต้องการ ดี เอ็ม กับ ซี เอ็น ใช่ไหมครับ ดี เอ็ม ลองดู ดี เอ็ม สิ ดี เอ็ม ยากไหมเอ่ย อ่า เขายังไม่ให้ดูเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารออีกไม่กี่วินาทีก็จะได้ละนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ collect ไปนะครับ เราขาดตัว ดี เอ็ม ใช่ไหมครับ ดี เอ็ม ก็ไม่น่ายากนะครับ ดี เอ็ม เรามี เอ่อ อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายเลยเราต้องการ เอ่อ แป้งกระสอบใช่ไหมครับ อ่า โอเค เรามีอยู่แล้วนะครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็ Silk Slug Spider นะครับ หนึ่ง ตัวใช่ไหมครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็สุดท้าย Dreamer Dust นะครับ อีกหนึ่งชิ้น เดี๋ยวผมไปซื้อตัวนี้มาละกันนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อตัวนี้มา แต่เดี๋ยวก่อนไปซื้อเนี่ยนะครับ ผมอาจจะต้องเอาของไปขายบ้างนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวช่องมันจะไม่พอใช่ไหมครับ โอเค ผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ ว่าจะเอาอะไรไปเก็บหรือไปขายได้บ้าง อ่ะ เดี๋ยวผมไปที่เมืองเลยละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาของไปเก็บด้วยนะครับ อ่ะ สักครู่นะครับ อ่ะผมกลับมาที่ร้านขายของนะครับ มาตรง Marketplace นะครับ ผมจะไปซื้อตัวหนอนไหมครับ ตัวนี้ แต่ว่าเป็น เป็นรุ่นนี้นะ สีม่วงนะครับ ตัวเดียวพอนะครับ ใช้แค่ตัวเดียว โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่า ตอนนี้ผมรวบรวมของได้เกือบครบละนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่เดิมละกันนะครับ โอเคนะครับ ผมกลับมาที่ Mocha Clubhouse อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมต้องการที่จะได้ของตัวนี้นะครับ นี่ผมจะจับตัวนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าไอตัว เอ่อ Dreamer Dust เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าผมไปเอาแบตเตอรี่นะครับ มาใส่ตรงนี้แล้วก็มาจับของ ปรากฏว่าได้ ดี เอ็ม มาเลย ทำให้ผมไม่ต้องคราฟของแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีนะครับ ก็ต้องคราฟของไปเนาะ โอเค คราวนี้ผมขาดอีกอยู่หนึ่งตัวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือตัว ซี เอ็น เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ซี เอ็น ใช้อะไรบ้างครับ ซี เอ็น เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คิดว่าไม่น่ายากนะนะครับ เดี๋ยวเราไปรวบรวมของกันนะครับ ก็คือมีตัวที่เป็นระเบิดเนาะ หรือไข่ระเบิด แล้วก็เป็นตัว Ionite Bar นะครับ นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Neo Coin ตัวนี้ก็อาจจะต้องไปหามานั่นแหละนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปตามล่าหาของกันเลยดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มี ซี เอ็น นะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้รวบรวมก็ได้ แต่ว่าถ้าเรารวบรวมตัวนี้เอาเนี่ยนะครับ ตัวอื่นเราจะหายไปด้วยเห็นไหมนะครับ ถูกปะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหาของดีกว่านะครับ โอเคนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยละกันนะครับ โดยที่เรากลับไปที่เมืองเนาะ เดี๋ยวเราไปหาของกัน นี่แหละครับ ก็คือการที่จะทำ เควส ตัวนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ในการที่จะไปหาของนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือช่องเก็บของนะครับ จะต้องเผื่อไว้หน่อยนะ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีพอที่จะเก็บของใช่ไหมครับ เนี่ยผมพยายามเคลียร์แล้วนะ อ่า โอเค เริ่มต้นที่ไข่ระเบิดก่อนเลยละกันนะครับ ตัวนี้เอาแค่หนึ่งชิ้นพอนะครับ จริงๆเนี่ยทำ quest ตัวนี้ใช้เงินไม่เยอะนะครับ เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย ถัดไปจะเป็น Ironite Bar จริงๆตัวเนี้ยไม่ยากนะครับ เราสามารถที่จะ อ่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นไอโรไทใช่ไหม ตอนนี้ก็ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ นะครับ โอเค เนาะส่วนไอ้ Neo Coin มันไม่มีนะครับเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะไม่มีนะครับเราก็ต้องไปจับให้ได้อีกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมตัดคลิปนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่า ยังขาดอยู่อีกหนึ่งอย่างเนาะ นะครับก็คือตัว Neo Coin นะครับซึ่งเราอาจจะต้องไปหาของมานะครับจะต้องไปเอาแบตเตอรี่ไปใส่ตู้นะครับเพื่อจะจับตัวนี้ให้ได้ ละกันนะครับงั้นก็ เดี๋ยวผมเบรกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับไปหาของก่อนละกันโอเค โอเคครับ ตัดคลิปมาตรงนี้นะครับจริงๆผมเล่น เป็นของอีกวันหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ผมไปเอาแบตเตอรี่มาได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมเอาแบตเตอรี่นะครับมา จับ ของตรงนี้นะครับปรากฏว่าผมได้ตัวเนี้ย นะครับหลายอันเลยซ้ำกันได้ของมาบ้างด้วยนะครับคราวนี้ถ้าเกิดได้ซ้ำกันเนี่ย เราสามารถเอามาคราฟได้นะ ถ้าได้ตัวอื่นโดยที่ยังไม่มีตัวของเราเองนะครับซึ่งผมต้องการตัวนี้ครับ ผมต้องการตัว ซี เอ็น ครับ นะ ซี เอ็น มันคราฟได้สองแบบก็คือ เอาของที่ไปคราฟเป็นของที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับกับป้ายที่เราได้มาแล้ว นะครับแต่ว่ามันซ้ำกันเอามาอย่างละหนึ่งชิ้นนะครับตอนนี้ผมมี มันซ้ำเกินหนึ่งชิ้นนะนะครับผมก็เลย เอามาทำได้เลยนะครับอ่ะผมเริ่มเลยนะครับ นี่รอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะผมมี เอ เอ็กซ์ บี ยู ดี เอ็ม ซี เอ็กซ์ ค่ะเอ่อมันมันซ้ำกันอยู่นะครับ ผมก็เลยเอามาคราฟเป็น ซี เอ็น ได้ซึ่ง ซี เอ็น ผมยังไม่มีเลยเดี๋ยวรอดูนะ นะครับประมาณสิบวิครับ ก็จะครบแล้ว นะครับ โอเค เรียบร้อย correct ครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผม เอามาเรียงให้เห็นชัดๆก่อนนะครับตอนนี้มีครบทุกอันแล้วนะครับ A N B U นะครับ C N C X D M นะครับครบทั้งห้าตัวแล้ว งั้นเราก็มาทำการ ทำการ StarCraft ได้เลย นะครับนี่ Mocha Star ตัวนี้ เรามีครบหมด ทั้งห้าตัวแล้วนะครับเราทำการ create ครับ รอประมาณสามสิบวินาทีครับ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรนะครับ คือผมไปทำ ทำจะพยายามเก็บ quest เก่าๆนะครับ ทำเป็นคอนเทนต์เล็กๆนะครับ เพื่อที่จะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะเก็บ พวกคอนเทนต์เหล่านี้นะครับ ก็ลองมาดูคลิปนี้ได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ได้มาแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเราได้ Mocha Star ใช่ไหมครับ เราก็เอามาให้คนนี้ครับ นี่ ใช่ไหม เขาต้องการใช่ไหม นี่เรียบร้อยครับ นี่เราได้มาอีกอันหนึ่งเรียบร้อยครับผม ก็แค่นี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ การทำ quest Mocha Star นะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ โอเคครับ สวัสดีครับ